สวัสดีนะคะทุกคน คุณหนูเรนะเองค่ะ วันนี้คุณหนูเรนะอยากบรรยายธรรมในเรื่อง การไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆ เรนะอยากบรรยายในหัวข้อเรื่องที่ว่า เราสามารถ รอดจากยุค วิกฤตและเศรษฐกิจสงคราม และปัญหาถาโถมมากมาย บางคนอาจเจอครอบครัว บางคนอาจเจอการงาน บางคนอาจเจอการเงิน ซึ่งหลายคนเจอการเงินมากมาย แต่นี้ ทางออกที่เราจะสอนเนี่ยเป็นเทคนิคง่ายๆ หรือว่า เป็นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตที่ถูกต้องดีงาม เรามั่นใจว่า Audio Podcast นี้ จะสร้างให้คน เปลี่ยนแปลงคนได้ อยู่ในจุดที่สามารถอยู่ในจุดที่ปลอดภัย ในการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เราต้องรู้ตัวนะก่อนว่า ชีวิตทุกคนเนี่ยทุกคนน่ะ อยู่ในจุดที่กำลังเจอปัญหาหลากหลายมากมายขนานับ ทางหนึ่งที่ออกได้คือ การมีความรักเมตตา แต่แน่นอนว่าขาตานั้น บางคนอาจจะยังมีไม่ได้เพราะว่ากิเลสตัณหามันรุนแรงในจิตใจเราเอง ทางที่จะออกได้ก็คือการ รับรู้ใจเฉยปล่อยวางผ่อนคลายเบากายเบาใจ ทางที่ดีของการ ไม่ยึดมั่นถือมั่น คือการเรียนรู้สภาวะจิตสภาวะธรรมตัวเอง คือการรู้ว่าจิตใจตอนนี้เราทำงานอะไร ขณะนี้เรา เดินเหินยังไงกินยังไงนอนยังไง ใช้ชีวิตยังไงไลฟ์สไตล์ยังไงมีหน้าที่ทางโลกอะไรการจิตวิทยาต้องทำอะไร ซึ่งเราต้องดูองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าเราจะใช้ชีวิตผ่านไปพ้นผ่านปัญหาไปได้ เราต้องรู้ตัวว่าจิตใจเรานี้ถืออะไรหนักหรือเปล่า จิตใจเราแบกอะไรที่มัน หนักหน่วง ที่มันเยอะเกินหรือเปล่าจิตใจเราถือที่มัน แบกความทุกข์ความกลัวความกังวลในใจหรือเปล่า เราต้องมาสอบถามเฉพาะจิตใจเราเองว่าตอนนี้ ทำเราหรือว่า เราเป็นคนที่ดีงดงามพอหรือเปล่า เราเป็นคนที่จิตใจดีคิดดีคิด พูดดีทำดีหรือไม่ ถ้าเรามีองค์ประกอบคิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆหลายอย่างก็จะมาด้วย เราต้องมั่นใจในเส้นทางที่เราต้องทำ เรารู้ว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นหลักคุณลักษณะของศีลธรรมและคุณธรรมที่งดงาม เพราะว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าทำดีหรือเผลอสร้างกรรมไม่ดี แน่นอนว่าการเผลอสร้างกรรมไม่ดีเราต้องกลับมาทบทวนสภาวะจิตเรา กลับมาทบทวนกรรมว่า สิ่งที่เราทำนั้นเราผิดพลาดหรือเปล่า เมื่อทบทวนแล้วเราอาจต้องเปลี่ยนใจ แล้วก็เปลี่ยนวิธีทางการเดินทางให้ถูกต้อง เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบว่า ต้องกังวลกลัวหรือวิตกกังวลกระวนกระวาย แต่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วย คำ รักคำเมตตาคำมั่งมี คำศรัทธาคำเชื่อมั่นตัวเอง ต้องรักตัวเองเคารพตัวเองที่สุดแล้วก็รักผู้อื่นเช่นกัน รักคนรอบตัวรักคนใกล้ตัวของท่าน วันนี้บางคนอาจจะเจอปัญหาบทสอบเยอะ แต่ทางออกก็มีเสมอสำหรับผู้ที่เชื่อมั่นในเส้นทางจิตวิญญาณของเรา หรือธรรมะที่ดีงดงาม คุณหนูอยากบอกว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่นสามารถออกจากฝ่าวิกฤตยุคนี้ได้ ด้วยความเชื่อมั่นตัวเองว่า เราสามารถฝ่าฟันปัญหา อุปสรรคบทสอบได้ คนที่มีธรรมะต้องนึกถึงพระไตรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือศาสนาใดที่ท่านนับถือไม่ว่าศาสนาคริสต์ ศาสนาชินโตศาสนาอิสลาม ทุกศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นจะไม่พูดองค์ศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่ที่เราพูดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่า เราอยู่พระไตร อยู่ที่ดีงามแต่ท่านนับถือศาสนาของท่านก็ได้เหมือนกัน อย่างคุณหน่วยนาก็นับถือชินโตก็นับถือชินโต ก็ได้เหมือนกัน เพราะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันอยู่ในใจเรา เมื่อเราเอาระลึกใจเราอยู่ในพระไตร สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปด้วยดีด้วยความรักเมตตา จงอยู่ในภายในจิตใจเสมอ อยู่สภาพธรรมตัวเองตรงนี้ กลับมาทบทวนสภาพจิตตรงนี้ว่า สิ่งใดที่เราควรทำได้ต่อโลกนี้ต่อผู้คน เราจะทำสิ่งใดบ้างทำให้คนรู้ว่า เราจะ ทำสิ่งดีงามผู้คนโลกยังไง เราต้องมีหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง เราต้องมีหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง เราจะต้องมีสิ่งที่เราต้องทำ อยู่เสมอ การเกียจคร้านหรือว่าอยู่เฉยไม่ทำอะไร เป็นชีวิตที่ยังไม่เพียงพอบางคนอาจบอกว่าอยากอยู่แบบเรียบง่ายการไม่ยึดมั่นถือมั่นคือการ มีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่นั้นนี่ไม่พอเพราะว่า ชีวิตมันต้องเดินต่อไปทุกวินาทีที่เวลานี้มันเดินเร็วทุกวันทุกเวลามันผ่านไป เราต้องสร้างสรรค์ create หรือว่าต้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงดงาม มันเป็นคนดีงดงามเสมอ แล้วต้องอ่านคำสอนของพระพุทธทาสมั่ง เดนะก็อยากแนะนำว่า ถ้าเราศึกษาพุทธทาสภิกขุหรือคำสอนพระอาจารย์คนใดคนหนึ่งที่เรานับถือ สวดมนต์ทำดีทำสมาธิรักษาศีล สิ่งดีๆก็เกิดขึ้นได้ เราต้องเป็นคนที่ดีงดงาม มีใจที่ดีงดงามเสมอ เป็นคนฝากความหวังให้ผู้คนฝากความหวังให้กับเราทุกคน ให้เราอยู่ในศีลธรรม ใจธรรม เมตตาธรรม คุณธรรมศีลธรรมเสมอ ให้เราอยู่ในภายใต้ กฎแห่งความดีงาม ซึ่งทุกคนน่ะมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นแต่ทางที่ดีทางดี เราต้องอยู่ภายใต้สิ่งที่ดีงดงามตอนนี้ เราคิดพูดทำอะไรล่ะมาส่งผลพลังงานเราเสมอ ตอนนี้เราอยากกลับมาสำรวมกายวาจาใจไม่ เพราะยุคตอนนี้ พลังงานตอนนี้ โดยเฉพาะวันนี้ ก็ทุกคนอาจจะกลับมา อยู่ตัวเองถอยกลับมาตัวเองในท่ามกลางโลกสังคมโซเชียลออนไลน์ที่มันดราม่าเยอะมากมาย เราจะกลับมามีชีวิตยังไงล่ะ เรนะก็ฝากเอาไว้ว่า ขอให้ทุกคนนะครับมีชีวิตโดยการที่ การไม่ยึดมั่นถือมั่นการไม่ยึดมั่นถือมั่นหมายถึง ไม่ได้ถึงปล่อยวางแต่คือการรับรู้เฉย ปล่อยวางอย่างถูกวิธีนะคะแต่คือการไม่ยึดมั่น ในสิ่งที่ มันวิตกกังวลหรือว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะไปคิดถึงมัน หรือรู้สึกผิดในใจ แต่ต้องกลับมาทบทวนดูตรงนี้ว่า จริงแล้วทำดีสุดแล้ว แล้วเราก็เป็นคนที่ดีสุดในแบบเส้นทางของเรา ขอให้เชื่อมั่นในเส้นทางที่เองทำ และมั่นใจว่าการไม่ยึดมั่นถือมั่น การไม่ยึดติดใดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือการรับรู้ความเป็นจริง ใจเราจะไม่เอียงรับรู้โลกตามความเป็นจริง ไม่เอ็นเอียงซ้ายเอ็นเอียงขวาแต่รับรู้ความเป็นจริงตอนนี้ คือรับรู้เผชิญความจริงตอนนี้ แล้วมีสภาวะธรรมที่ ปลอดภัยจาก พลังงานด้านมืดด้วยการรักษาศีลเป็นคนดีงดงามตอนนี้ เราจะต้องรักษาศีล5ข้อให้ได้พื้นฐาน เราจะต้อง มีมรรค8เราต้องเรียนรู้พรหมวิหาร4เราต้องเรียนอริยสัจ4เราต้องเรียนคำสอนพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเราต้องเรียนรู้คำสอนพระเยซู เราต้องเรียนรู้คำสอนศาสนาต่างๆและคำสอนจิตวิทยาสมัยใหม่ เพื่อให้เราจะได้เป็นคนที่ดีงดงาม ในยุคกาลตอนนี้ อีก 2-3 ปีตอนนี้มันจะเป็นกียุคมากขึ้น แต่มั่นใจว่าหลัง 2028 นี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น แต่ว่าต้องเชื่อใจเองนะครับว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยของโลกใบนี้ กรรมมวลลมโลกที่กระแสวุ่นวายมากมายปั่นป่วนทั้งดีแล้วก็สงบสำรวมกายวาจาใจให้สงบสุข คุณหน่วยนะก็ยินดีเป็นพลังบวกคาราตาให้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ชม Audio Podcast ธรรมะ ช่อง Suzutsuki Tomoyo นะคะ Rena ก็ขอให้ทุกคนพบความสุขกายสุขใจทุกวัน ขอบคุณที่รับชม EP แรกนะเผยแพร่ธรรมะ ทางช่อง Suzutsuki Tomoyo Rena ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความรักความเมตตาเบิกบานในทุกวันมีสิ่งดีๆงามๆทุกวัน จงเป็นพลังที่ดีต่อผู้คนนะ อย่าลืมเป็นแสงสว่างที่ดีต่อผู้คนในสิ่งที่เราทำมอบสิ่งดีๆผู้คนในความรักตาไม่ว่าทานบารมีบุญบารมี หรือสิ่งใดที่เราสามารถแบ่งปันผู้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ คุณธรรมธรรมทานทั้งหลาย ขอให้ช่วยเหลือผู้คนต่อไปเป็นกำลังใจให้อนุโมทนาทุกคนนะคะขอบคุณที่ตามรับชมนะคะเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะ